รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่มีการระบาดอย่างหนักขึ้น ส่งผลให้มีการประกาศล็อกดาวน์ที่เข้มงวดขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงงดออกจากบ้าน ลดการรวมตัวกันโดยไม่จำเป็น ทางรายการจึงขอเสิร์ฟความสนุกรูปแบบใหม่ พาคุณผู้ชมมาติดตามชีวิตหนึ่งวันของพระเอกสุดฮอตกองทัพพีคจากละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา และร่วมพูดคุยกับพิธีกรของเราผ่านวิดีโอคอลนะครับ
Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคครับ and welcome to One Day with Peak เอ็กซ์ ตีท้ายครัวนะครับ ก็วันนี้พีคจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าในหนึ่งวันพีคทำอะไรบ้าง แต่ว่าพี่อยากจะบอกทุกคนก่อนว่าถึงแม้กายเราจะห่างกัน แต่ว่าหัวใจเรายังอยู่ใกล้กันนะครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี
Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคครับอืมแต่ว่าดูจากแสงแล้วพี่ว่าพี่ควรจะลุกไปเปิดไฟ เดี๋ยวพี่มานะครับ ดีขึ้นไหมโอ้ว้าว โอเค โอเค ดีขึ้นเยอะ สวัสดีครับอืม Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคนะครับ พี่ตื่นมาตอนนี้ ฟ้ายังไม่สว่าง ฟ้ายังไม่สว่าง ถูกไหมเนี่ย เช้าขนาดนี้พี่ตื่นมาเพื่อเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อครับ สวัสดีนะครับทุกคน <laughs> ครับพี่ตื่นมาวิ่งครับ ก็เดี๋ยวถ้าวันไหนที่พีคตื่นไหวหรือว่าวันไหนที่แบบว่าร่างกายไหวจริงๆพีคก็จะตื่นมาวิ่งตอนเช้า ซึ่งตอนนี้ มืดตึ๊บเลยครับข้างนอก แต่ว่านี่แหละครับมันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะไหวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไปครับ นอน <laughs> ไปครับไปวิ่งกัน เราต้องไปกันแบบเงียบๆ เพราะไม่งั้น เดี๋ยวเขาตื่นกันนะครับ โอ้ มืดตึ๊บ โอ้ซึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพี่ว่าน่าจะเป็นการยืดในตอนเช้า เพราะว่า มันตึงมากครับให้เหงื่อมันออกให้วอร์มร่างกายตัวเองก่อนแล้วค่อยไปวิ่ง นั่งเท้ามาแล้ว ก็และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่หน้ากาก ตอนนี้ก็ ฟ้าสว่างแล้วนะครับเราเหลืออีกประมาณ สองสามรอบก็เสร็จแล้ว อือหือ เปียกเลยจ้า สวัสดีครับว่าระหว่างวิ่งนะครับที่สำคัญมาก ก็คือ น้ำวิ่งผ่านรอบแรกก็คือแบบว่าจิบน้ำแหละตลอด ก็หลังจากที่พีควิ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงก็พีคจะมีอีกภารกิจหนึ่งที่พีคต้องทำทุกเช้าก็คือชงกาแฟให้คุณชายครับคุณพ่อพีคเองครับซึ่งไม่ยากครับก็เป็นแบบง่ายๆเพราะว่ามีเครื่อง ทำกาแฟอยู่แล้วตะมุตะมิ โอเค อ่า นี่ ใส่เข้าไป ครับ ตอนนี้ก็กาแฟเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมกลิ่นหอมมาก ครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมของคุณพ่อพีก็จะเป็นใส่น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะนะครับแต่ว่าสูตรในละครของพี่ทิชาก็จะเป็นสูตรที่ชื่อว่าอเมริกาโน่ร้อนใส่วานิลาไซรัปปั๊มเดียวเพิ่มวิปครีมครึ่งหนึ่งของที่ใส่ในมอคค่า
เอาอเมริกาโน่ร้อนใส่วานิลาไซรัปปั๊มเดียว และเพิ่มวิปครีมครึ่งหนึ่งของที่ใส่ในมอคค่า ชื่อทิชา
ฮะ
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดไปถ่ายรายการไง
ฮะ เขาไม่มีแล้ว
เฮ้ยไม่มีได้ไง
เขาเปลี่ยนรายการเป็นรูปแบบอย่างนี้แล้วตีท้ายครัวสวัสดีคุณผู้ชมครับ
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับต้องขออนุญาตนะครับวันนี้กะว่าแต่งตัวเต็มที่เลยก็ลุงปิ๊กเอาชุดมาให้ใส่ไงวันนี้ไม่มีอัดแล้ว
ไม่มีอัดแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม
เจ้าของกาแฟก็ได้เอากาแฟไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นภารกิจเมื่อเช้าตอนเช้าเรา สำเร็จเรียบร้อยครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูฮะและแน่นอนวันนี้ด้วยสถานการณ์โควิด
ใช่
สิบเก้า เราต้องไกลกัน
ครับ
อืม
อีกแล้วแต่ละคนอยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง
ใช่
ดูแลเลี้ยงลูกทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยมดด
คุณโอล่ะ
ก็ก็วนๆอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะเธอแต่ช่วงนี้แบบเราจะไฮเทคนะสังเกตสิเราจะเก่งมากเรื่องเทคโนโลยี
ใช่
ำ
เราต้องยอมรับอย่างนึงว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน
ใช่ อย่างหนึ่งเธอติดละคร
อ๋อดูซีรีส์ออน
อ๋อเหรอ ใช้คำว่าซีรีส์ละครมันบ่งบอกอายุใช่
ใช่
น้องเบลล่านะกับ
อ๋อช่องสาม
กำลังดัง
น้องพีคกับเบลล่า
เชิญเด็กหน้ามึนมาก่อนเด็กหน้ามึน
สวัสดีคร
น้องัพีคสวัสดี
บสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะพกนางเอกนางเอกสิเธอ
เขามากับใครอีกเธอ โอ้
นี้
สวัสดีค่ะเบลล่า
สวัสดีค่ะ
ฮายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะ
<laughs>
ตอนนี้ทุกคนก็เรียกได้ว่าว่างงานกันก็อยู่อยู่บ้านกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครบเลย
อยู่บ้านจนขาวไปหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แต่ละคนอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างดีกว่า
ก็หลักๆเอ่อเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะ ออกกำลังกายค่ะ
น้องพีคทำอะไรบ้างอยู่บ้าน
ของพีคก็ออกกำลังกายครับแล้วก็ทำเพลงครับส่วนมากก็คือวนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำสัมภาษณ์ออนไลน์ทำงานออนไลน์ไป
กลายเป็นเด็กพี่เบลล่าไปแล้ว
ครับผมในละครมีฉายาว่าเด็กหน้ามึนครับเพราะว่าตัวละครชื่อคิวแล้วเขาหน้ามึนมากเวลาที่เจอด้วยกันนะครับผมอยู่ด้วยกัน
เออ เออแต่เล่นแล้วน่ารักนะ
เออ
ครับ
กระแสตอบรับกลับมาเป็นยังไงกันบ้างน้อง
happy มากเลยนะฮะเพราะว่าดูแล้วทุกคนบอกว่ารู้สึกมีความสุขไปกับละครของเราครับผม
คนที่ปลื้มที่สุดน่าจะเป็นพี่ต้นผู้จัดค่ะ
ค่ะพี่ต้นชลพีเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
ใช่
พี่ต้นเนี่ยลงเหมือนปานประหนึ่งแบบ
ใช่ฮะ
นึกว่าเป็นพระเอก
โอ้โห
<chuckles>
นึกว่าเป็นพระเอกจริง
<laughs>
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบขนาดนี้แต่ว่าคือหลายๆคนก็บอกว่าเออมันก็เป็นรอยยิ้มเนาะสองชั่วโมงนี้ที่ได้ดูละครอะไรอย่างเงี้ยพักจากเรื่องเครียด
ไม่ค่อยอืม
จริง
ค่ะ
ดีใจแทนทีมงานทุกคนด้วยครับที่แบบถ่ายกันมาแบบเป็นปีอะไรเงี้ยฮะแล้วพอทุกคนได้เสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้พี่ก็ดีใจแทนทุกคนด้วยรวมถึงตัวพี่เองด้วยก็ดีใจมาก
ตอนเจอเบลล่าครั้งแรกอ่ะพอเบลล่าคนดังใช่ไหมสวยด้วยรู้สึกแบบเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าพอเราได้เล่นด้วยกันนะครับได้ลองเวิร์กเวิร์กช็อปกันก็รู้สึกเหมือนมันมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบขับเคลื่อนตัวเองตลอดนะฮะแบบเขาส่งมาอืมเราก็ส่งกลับไปเหมือนตีปิงปองกันอะไรเงี้ยครับ
เบลต่างหากที่เป็นคนที่จำบทไม่ได้ เพราะว่าพีกอะก็คือซ้อมมาหลายรอบแล้ว
<laughs>
แต่ว่าของเบลเนี่ยคือแบบเฮ้ยให้เบลจำสามหน้ากระดาษภายในแบบสิบสิบห้านาทีแล้วก็ลองเล่นกันเลย
ซ้อมมาแล้ว
ก็คือมันเลยกลายเป็นว่าเราได้แบบ
อืม
improvise อะค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าเออพอแบบเราเราไม่ได้ตามบทขนาดนั้น เขาจะตอบกลับมาได้ไหม ซึ่งแบบเออพีคก็ทำได้
อืม
เบลก็เลยบอกพี่ต้นเด็กคนนี้สอบผ่านค่ะ
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
มีน้องอย่างน้องพีคเนี่ยมาแตะเนื้อต้องตัวกันขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะกับเด็กๆเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ คือเหมือนกลายเป็นว่าเราต้องเทรนด้วยซ้ำ
ห่างกันเยอะ
ทำไมอ่ะเกรนยังไง
พีคเวลาจับนะก็แบบค่อยๆจับอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูละมุนพีคก็คือไม่กล้าแตะไปเลย แล้วก็ทำนิ้วแบบเกร็งๆแบบจับแบบอย่างเงี้ยแบบไม่
เออ
ก็
เป็นไรจับได้จับได้ที่ไม่ถือตัว
คือไม่เคยแตะอะไรเงี้ยฮะ
ไม่เคยแตะ
ไม่เคยตัด
ครับ
อะไรคือไงลูก
คือเวลาจะอืมแตะตัวผู้หญิงอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอโทษเขาก่อนอะไรเงี้ยฮะเราก็อยากจะแบบให้เขาสบายใจที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ความเขินอายของน้องเขาที่เวลาแตะตัวเบลล่าน้องก็เขินขนาดไหน
เขินแบบหูแดง
โอ
บางทีหน้าก็แบบแดงออกมาเลยเหงื่อแตก
้
ตอนแรกยังจับไม่ได้เพราะว่าเหมือนแบบผมยังมีความปิดปิดหูใช่ไหมคะ แต่แบบเอ้ยทำไมเหงื่อเยอะขนาดนี้แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยถ่ายกับเธอทั้งเรื่องปีหนึ่งแบบเธอเหงื่อแตกทุกซีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม วันนี้เราไปบ้านพวกคุณไม่ได้เบลล่าก็ซื้อบ้านใหม่แล้วแต่ถ้ามีโอกาสขออนุญาตไปบ้านเบลล่าวันนี้ไปกันไม่ได้แต่คุณอาร์ตแม้จะอยู่ไกลกันเรายังส่งความห่วงใยใส่กันคุณมีอะไรมอบให้น้องเขาบ้างวันนี้
โอ้ค่ะ
อ่าวันนี้เรามีชุดเครื่องนอนคุณภาพดีครับเอาไว้มอบให้น้องพีคจะดูละครแบบจะฟินจะจิ้นจะจิกหมอนยังไงก็ไม่ขาดแน่นอนครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับมอบให้น้องพีคเลย
ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อนะฮะ
คือไปไปมามาพีกอะกลายเป็นเหมือนเบลเลย กลายเป็นแบบเบลในร่างผู้ชายอะ
สัญญากับพี่ปราบอีกว่าจะยังไม่มีแฟนจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ทำไมถึงสัญญาเรื่องนี้
ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที เอส ยี่สิบหก Gold
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ